สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายเรื่องระยะร่นนะ ก็มีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะว่าระยะร่นเนี่ยมันต้องยังไงมีช่องหน้าต่างประตูต้องร่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตหลังแรกของผมนะครับเดี๋ยวดูหลังแรกเดี๋ยวพาชมนะครับ เดี๋ยวพาอธิบายไปแต่ละขั้นตอนนะครับ ไปดูครับ เริ่มต้นนะครับก็คือตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็คือที่ดินเราเรามีที่ดินเราจะปลูกบ้านนะครับ ก็คือกฎหมายไม่ให้ปลูกบ้านชิดที่ดินเรานะครับ เนี่ยสมมุติเรามีที่ดินตามรั้วเราอย่างเงี้ยนะครับ พอรั้วเราจะสร้างตามที่ดินแนวเขตที่ดินเรานะครับ แต่ว่าบ้านเขาจะไม่ให้สร้างชิดรั้วนะครับ ไม่ให้สร้างติดที่ดินนะครับ ตามกฎหมายนะ มันก็เลยต้องมีระยะร่นเนี่ยคือระยะร่นนะครับ ระยะร่นตามกฎหมายสังเกตนะ ถ้ามีหน้าต่างเห็นไหมเห็นหน้าต่างไหมนะครับ ถ้ามีหน้าต่างประตูช่องแสงต่างๆ เนี่ย ระยะร่นเนี่ยต้อง2เมตรนะครับ ขั้นต่ำนะคือขั้นต่ำนะเนี่ยของผมก็2เมตรนะครับ เนี่ย2เมตรนะครับ แต่เห็นตรงห้องน้ำเนี่ยตรงห้องน้ำผมเนี่ยจะเป็นปล่องออกมา50เซนเนี่ย ตรงนี้จะไม่ถึง2เมตรแล้วจะเป็นเมตร50แล้ว นะครับ แล้วข้างบนดูข้างบนมีช่องแสงหน้าต่างด้วยนะครับ มีบานกระทุ้งด้วย ถ้าไม่มีบานกระทุ้งคือไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือมีบานกระทุ้งนะครับ วิธีแก้ก็คือต้องเซ็นชิดแนวเขตนะครับ ก็คือที่ดินฝั่งนี้เป็นของผม ฝั่งนี้ก็เป็นของผม อันนี้ง่ายครับ ก็คือผมก็เซ็นชิดแนวเขต นะครับ แล้วเซ็นชิดแนวเขตตอนไหนล่ะ ตอนยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับ บางทีบางอบต.ก็ไม่แนะนำนะครับ เราต้องเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวผมเซ็นชิดแนวเขตนะ ครับ ถึงจะได้นะครับ เราก็เซ็นชิดแนวเขตไปนะครับ ก็แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเราปองมาแบบนี้ แต่ว่าที่ข้างๆอาจจะไม่ใช่ที่ของเราอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องไม่มีบานกระทุ้งนะครับ เราต้องมาทำบานกระทุ้งไว้ข้างหน้าตรงเนี้ยนึกภาพไว้เนี่ยไว้ตรงเนี้ย ไม่ใช่ข้างบ้านอ่ะหันออกหน้าบ้านอ่ะ หรือไม่ก็ติดพัดลมดูดอากาศหันออกหน้าบ้านอ่ะนะครับ ถึงจะได้พัดลมดูดอากาศก็ติดข้างบ้านไม่ได้นะ ถ้าไม่ถึง2เมตรอ่ะรวมถึงพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับ ส่วนหน้าบ้านอ่ะ นะครับ หน้าบ้านก็เช่นกันนะครับ2เมตร จริงๆอ่ะหน้าบ้านอ่ะ มันอยู่ที่กฎหมายถนนด้วยเนี่ยผมไม่ชัวร์นะ คือเขาจะดูว่าถนนเรากี่เมตรนะครับ ถนนสาธารณะเนี่ยแล้วก็วัดจากถนนไป ครับ กี่เมตรถึงจะสร้างชิดได้อะไรเงี้ย แต่เท่าที่รู้มาหน้าบ้านอ่ะ เหมือนจะไม่ถึง2เมตรก็ได้นะครับ หน้าบ้านไม่ชัวร์แต่ข้างบ้านหลังบ้านนะชัวร์นะครับ ต้อง2เมตรนะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้ หน้าบ้านผมเหลือไว้3เมตรนะหน้าบ้านอ่ะ เนี่ย ส่วนใหญ่หน้าบ้านไม่ค่อยติดเพราะว่าเราจอดรถนะครับ เราต้องเว้นที่ไว้จอดรถ มันเลยได้อยู่แล้วระยะรถนะครับ เดี๋ยวดูข้างบ้านฝั่งนี้นะครับ เนี่ยข้างบ้านฝั่งนี้ก็เว้นไว้2เมตรนะครับ เว้นไว้2เมตรก็คือช่องมีแสงหน้าต่างประตูนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าเราอยากสร้างชิดนะครับ เราอยากสร้างชิดไม่ถึง2เมตรต้องเซ็นชิดแนวเขตกับเที่ยงข้างนะครับ หรือถ้าไม่อยากเซ็นชิดแนวเขตกับเที่ยงข้าง ก็ต้องไม่มีหน้าต่างประตูนะครับถึงจะขออนุญาตก่อสร้างผ่านนะบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วไม่มีตอนนี้ตอนไหนต้องขออนุญาตตอนไหนคือมันจะติดเรื่องการขอใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ ถ้าเราทำแบบแล้วแบบนี้เกินแบบนี้มันก็ขออนุญาตก่อสร้างไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวดูหลังบ้าน หลังบ้านก็เหมือนกันนะมีประตูนะครับหลังบ้านมีประตูมีหน้าต่างมีอะไรก็เหลือไว้2เมตรนะครับ หลังบ้านจริงๆอ่ะควรจะเหลือไว้2เมตรนะขั้นต่ำนะเพราะว่ามันใช้สอยอย่างอื่นด้วยนะครับ มันต้องต่อเติมครัวส่วนใหญ่จะต่อเติมครัวกันหลังบ้านมีปั๊มน้ำแท้งน้ำอะไรเงี้ยผมว่าขั้นต่ำอ่ะควร2เมตรนะครับ แล้วถ้าที่ดินใครติดลำกระโดงสาธารณะแบบนี้นะครับของผมแปลงหนึ่งนะติดลำกระโดงสาธารณะแบบนี้ระยะร่นคือ3เมตรนะครับ ระยะร่น3เมตรนะคืออันนี้คือไม่มีข้อยกเว้นเลยนะไม่ว่าจะมีหน้าต่างหรือไม่มีหน้าต่างนะครับก็คือต้องเว้นจากตัวบ้านเนี่ย3เมตรนะครับระยะร่นนะครับไม่เหมือนระยะร่นปกตินะถ้าไม่มีหน้าต่างเนี่ย ก็คือสร้างชิดแนวเขตได้ถึง50เซนเลยนะครับแต่ถ้ามีหน้าต่าง ก็ได้2เมตรอะไรเงี้ยแล้วก็เซ็นชิดแนวเขตได้ถ้ามีลำกระโดงสาธารณะแบบเนี้ยไม่มีเซ็นชิดแนวเขตไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรก็ต้อง3เมตรนะครับ แล้วถ้าเขาดูที่คลองด้วยนะ ถ้าคลองไม่ถึง10เมตรอะร่น3เมตรแต่ละคลองเกิน10เมตรอะ ร่น6เมตรนะครับเท่าที่รู้มานะคือเรื่องพวกนี้ต้องศึกษาก่อนนะต้องถามอบต.ถามอะไรก่อนนะครับไม่งั้นเราสร้างไปแล้วเนี่ย ขอใบอนุญาตก่อสร้างไม่ผ่านเนี่ยงานเข้านะครับ ใบอนุญาตก่อสร้างนี่สำคัญนะครับขอบ้านเลขที่บ้านไม่ได้กู้อะไรไม่ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องระยะร่นนะครับพองงไหมพอเข้าใจไหมก็คือระยะร่นคร่าวๆคือ2เมตรนะครับถ้าเรามีช่องแสงหน้าต่างประตูนะครับแต่ถ้าเราไม่มีช่องแสงหน้าต่างประตูได้ถึง50เซนนะครับก็คือสร้างได้ชิดแนวเขตได้ถึง50เซนถ้ามีหน้าต่างประตูก็2เมตรนะครับหรือถ้า ไม่อยากถึง2เมตรแต่อยากมีหน้าต่างประตูก็ต้องเซ็นชิดแนวเขตนึกภาพไหมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น2ก็เริ่มใกล้จะเรียนแล้วนะครับเริ่มเรียน4เมษายนนี้นะครับ4-8 เมษายนนี้เริ่มมี เพื่อนๆทยอยสมัครกันเข้ามาแล้วนะครับถ้าใครสนใจเรียนสนใจสร้างบ้านขายนะครับไม่มีทุนก็เรียนได้นะไม่มีทุนเริ่มสร้างก็เรียนได้นะครับเพราะว่าเราบอกทุกเทคนิคนะครับไม่ต้องใช้ทุนก็ได้หรือว่ามีทุนเองก็ได้นะครับหาผู้ร่วมทุนก็ได้กู้เงินก็ได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมว่าเทียบกับของที่ได้นะราคา 2,900 นะครับเปิดแค่ 2,900 นะครับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น2นะครับใครสนใจเรียนรีบทักข้อความรีบทัก Line มาด่วนเลยนะครับเราก็เป็นที่ปรึกษากันตลอดนะครับมีอะไรโทรปรึกษากัน Line ปรึกษากันได้นะครับว่างก็แวะมาเยี่ยมชมโครงการได้นะครับอยู่สมุทรสงครามนะครับโอเค